จะซื้อซิมเน็ตไม่อั้นใช้หรือจะติดเน็ตบ้านไปเลยดี แบบไหนจะคุ้มกว่า แบบไหนจะตอบโจทย์การใช้งานมากกว่ากัน คลิปนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ สวัสดีครับ จากคลิปก่อนหน้าที่เรามีคุยเรื่องซิมเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไป ต้องบอกเลยว่าคลิปนั้นมีคนสนใจกันค่อนข้างเยอะเลย มีทั้งคอมเมนต์ทั้งส่งคำถามเข้ามาถามกันค่อนข้างเยอะ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับการเลือกใช้ซิมเน็ตมือถือนี่แหละครับ แต่จะมีอยู่คำถามหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจและน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนก็คือ จะซื้อซิมเน็ตไม่อั้นใช้ หรือจะติดเน็ตบ้านไปเลย แบบไหนจะคุ้มกว่ากัน เพราะถ้าดูจากราคาแล้วในเมื่อซิมเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดราคามันแทบไม่ต่างจากเน็ตบ้านอยู่แล้ว งั้นเราก็เลือกติดเน็ตบ้านไปเลย มันจะไม่คุ้มกว่าหรอ ฟังดูเหมือนเป็นคำถามง่ายๆใช่ไหมครับ แต่ความจริงมันยังมีอีกหลายปัจจัยที่เราต้องพิจารณา เพราะเรื่องนี้มันจะดูเฉพาะแค่เรื่องของราคากับความเร็วไม่ได้ คือมันก็จริงแหละครับว่าถ้าเทียบไปตรงๆ เน็ตบ้านในราคาที่ใกล้เคียงกับซิมมือถือเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเร็วกว่าค่อนข้างเยอะ ยกตัวอย่างเช่น แพ็กเกจเน็ตบ้านตัวนี้ บอร์ดแบนด์ ยี่สิบสี่ ของ ais ตัวนี้จะให้เน็ตที่ความเร็ว ห้าร้อยทับห้าร้อย เอ็ม บี พี เอส ราคาจะอยู่ที่เดือนละ ห้าร้อยสามสิบห้า บาท ถ้าคุณเอาไปเทียบกับซิมเติมเงิน เอาตัวที่ราคาใกล้ๆกันก็เป็น โปรเน็ต ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส ไม่อั้นไม่สปีดเดือนละ ห้าร้อยแปด บาท สองตัวนี้ต่างกันแค่ ยี่สิบเจ็ด บาท แต่ความเร็วที่ได้ต่างเกือบ ยี่สิบ เท่าเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็วด้วย เรื่องของความเสถียรเรื่องของค่าปิงเนี่ย เน็ตบ้านก็ยังมีเปรียบกว่าค่อนข้างเยอะ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไป เรื่องนี้เราจะดูกันแค่ข้อดีอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องดูที่ข้อจำกัดประกอบกันไปด้วย เพราะเน็ตบ้านถึงมันจะแรงกว่า แต่ก็ต้องติดตั้งต้องมีพื้นที่รองรับ บางทำเลก็โชคดีมีผู้บริการให้เลือกใช้งานได้หลายเจ้า แต่กับอีกหลายๆพื้นที่ที่ยังไม่มีชุมสายไม่มีโครงข่ายเข้าถึง การจะลากสายเข้าไปติดตั้งก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย หรือสำหรับคนที่อยู่คนเดียว โดยเฉพาะคนที่มีไลฟ์สไตล์แบบคนเมือง ที่อาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่บ่อยๆ การใช้ซิมเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเนี่ย ก็ดูจะเป็นทางเลือกที่ยืดหยุ่นให้ความสะดวกและก็คล่องตัวได้มากกว่า พูดง่ายๆก็คือมันไม่มีทางเลือกไหนที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน มันมีแต่ทางเลือกที่เหมาะที่สุดสำหรับแต่ละคนครับ ซึ่งปัจจัยหลักๆที่แต่ละคนจะต้องมาพิจารณาเองก่อนตอบคำถามนี้มันจะมีอยู่สามข้อครับ หนึ่ง พื้นที่การใช้งาน สอง พฤติกรรมหรือรูปแบบการใช้งาน สาม งบประมาณ เอาว่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เรียงอธิบายไปให้ทีละจุดเลยละกัน เริ่มมาจากข้อแรกพื้นที่การใช้งาน ก่อนที่คุณจะตัดสินใจว่าคุณจะติดหรือไม่ติดเน็ตบ้านเนี่ย นี่คือปัจจัยสำคัญที่คุณต้องพิจารณาก่อนเป็นอันดับแรก เพราะเน็ตบ้านมันไม่ได้ติดได้ทุกที่ บางพื้นที่ยังไม่มีโครงข่าย บางค่ายยังเข้าไม่ถึง หรือบางกรณีติดตั้งได้ แต่ผู้ใช้อาจต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เช่นค่าลากสายเดินสายด้วยตัวเอง ดังนั้นถ้าคุณอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถติดตั้งอินเทอร์เน็ตบ้านได้ หรือมีข้อจำกัดด้านการติดตั้ง การเลือกใช้ซิมเน็ตแบบไม่อั้น ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์ได้มากกว่า ต่อไปก็เรื่องที่สอง พฤติกรรมหรือรูปแบบการใช้งาน พูดง่ายๆก็คือคุณใช้เน็ตยังไงบ้างในชีวิตประจำวัน คือถ้าคุณใช้เน็ตแค่คนเดียว ใช้มือถือเครื่องเดียว ปกติก็จะมีเล่นโซเชียล ดูวิดีโอ ตอบแชท ทำงานเอกสารทั่วไป หรือบางทีก็อาจจะแชร์ hotspot ให้โน้ตบุ๊กบ้างอะไรแบบนี้ ซิมเน็ตไม่อั้น มันก็พอตอบโจทย์การใช้งานอยู่ ไม่จำเป็นต้องติดตั้ง ไม่ต้องเสียเวลาเซตค่าอะไรใช้งานได้ทันทีด้วย แต่ถ้าคุณเริ่มมีหลายอุปกรณ์ในบ้าน อย่างสมาร์ททีวี กล้องวงจรปิด โน้ตบุ๊กหลายเครื่อง หรือใช้งานกันหลายคนในครอบครัว เน็ตมือถือก็อาจจะเริ่มไม่ตอบโจทย์ เพราะอย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้า ถ้าเป็นซิมเน็ตแบบไม่อั้นสปีดที่ราคาไม่เกิน ห้าร้อย กว่าบาทเนี่ย ความเร็วมันจะถูกจำกัดไว้ที่ไม่เกิน สิบ หรือ ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส ครับ ถ้าคุณแชร์ใช้งานกันหลายเครื่อง ความเร็วระดับเนี้ยยังไงยังไงมันก็ไม่พอ ยิ่งถ้าเป็นการใช้งานหนักๆ อย่างการประชุมออนไลน์ การเล่นเกมออนไลน์ ไลฟ์สด หรือไม่ก็ชอบดูวิดีโอที่ความละเอียดสูงๆ อย่างพวก สี่ เค อะไรแบบเนี้ย เน็ตบ้านมันก็จะมีเปรียบกว่าชัดเจน ทั้งความเร็วความเสถียร แล้วก็ค่าปิงที่ต่ำกว่า พูดง่ายๆก็คือถ้าคุณใช้งานเบาๆ ซิมเน็ตไม่อั้นมันก็เอาอยู่ แต่ถ้าเป็นการใช้งานหนักๆ เน็ตบ้านมันก็จะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าครับ โอเค ต่อไปก็ข้อสาม เรื่องของราคานะครับ ถึงซิมเน็ตไม่อั้นไม่สปีดหลายๆตัวในบ้านเราเนี่ย มันจะปรับราคาขึ้นมาแทบไม่ต่างจากเน็ตบ้าน แต่ก็ใช่ว่าทุกซิมมันจะแพงขึ้นมาเหมือนกันหมดนะครับ มันยังมีอีกหลายๆตัวที่ราคาถูกกว่าตัวที่เรายกมาเปรียบเทียบให้ฟังค่อนข้างเยอะ อย่าง FINNmobile หรือไม่ก็ GOMO สองตัวนี้ถ้าคุณเลือกแพ็กเกจให้ดีกดโค้ดที่ถูกเวลา มันสามารถกดค่าใช้จ่ายลงเหลือแค่เดือนละ สองร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยหกสิบ กว่าบาทต่อเดือนได้ ถูกกว่าเน็ตบ้านไปเกินครึ่ง แต่คุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่าที่สองตัวนี้มันทำราคาถูกได้ขนาดนี้เพราะว่ามันเป็นซิมออนไลน์ และก็เป็นซิมของค่ายรองไม่ใช่ค่ายหลัก ถึงราคาจะถูกกว่าค่อนข้างเยอะ แต่เรื่องบริการเรื่องการแก้ปัญหาอะไรเนี่ยมันเทียบกับค่ายหลักเขาแทบไม่ได้เลย ใครที่คิดจะเลือกใช้งานสองตัวนี้ก็ต้องพึงระลึกถึงข้อนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นอกจากนั้นจำนวนอุปกรณ์ที่คุณใช้งานในบ้านก็จะส่งผลต่อเรื่องราคาค่อนข้างเยอะ อย่างของ GOMO แพ็กเกจคู่นี้ แพ็กเกจหลักรายปีไซส์ S ปีละ เก้าสิบเก้า บาท กับแพ็กเสริมเน็ตไม่อั้นไม่สปีดความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส เดือนละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ถ้าคุณใช้งาน สอง ตัวนี้ร่วมกัน หารเฉลี่ยมา มันจะได้เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่สปีดมาใช้งานที่เดือนละ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองห้า บาท ถ้าคุณอยู่คนเดียว การเลือกใช้ซิมเน็ตแบบนี้มันก็ช่วยคุณประหยัดไปได้มาก แต่ถ้าคุณอยู่กับครอบครัว มีหลายอุปกรณ์ในบ้าน เช่น สมาร์ททีวี กล้องวงจรปิด แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก อะไรแบบนี้ การติดเน็ตบ้านน่าจะเป็นคำตอบที่คุ้มกว่าในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแรง ความเสถียร หรือกระทั่งความประหยัด เพราะถ้าคุณมีเน็ตบ้านที่เป็นเน็ตแบบไม่อั้นแล้ว ถึงคุณยังจะต้องใช้ซิมเน็ตมือถือเพื่อเอาไปใช้งานนอกบ้านอยู่ แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องเลือกใช้ซิมที่เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่สปีดก็ได้ เพราะเอาจริงๆ การใช้งานที่กินเน็ตหนักๆ อย่างการดูหนัง การทำงาน การประชุมออนไลน์ ส่วนมากเราก็เลือกจะใช้งานกันที่บ้านเป็นหลักอยู่แล้ว ในเมื่อเราไม่จำเป็นต้องหาเน็ตไม่อั้นใช้ เราก็สามารถหาซิมที่เป็นแพ็กเกจที่มันราคาถูกลงมากว่าใช้งานได้ อย่างพวกแพ็กเกจรายปีของ AIS True แล้วก็ dtac ของ AIS เนี่ยเขาใช้ชื่อว่าแพ็กเกจ Marathon Max นะครับ ส่วนของ True กับ dtac จะใช้ชื่อว่า โปรเน็ต คงกระพัน มันจะเป็นโปรเน็ตระยะยาวเหมือนกัน ให้เน็ตที่ความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ใช้งานได้เดือนละ หนึ่งร้อย กิกะไบต์เหมือนเหมือนกันทั้ง สาม ตัวเลย แต่จะต่างที่ว่าของ AIS จะแพงกว่า แล้วก็ไม่มี เอฟ ยู พี กับค่าโทรให้ ซึ่งแพ็กเกจระยะยาวแบบนี้มันจะเป็นราคาเหมา ราคามันก็เลยจะถูกกว่าแบบต่อโปรทีละเดือนไปค่อนข้างเยอะครับ ถ้าคุณเอามาใช้งานร่วมกับเน็ตบ้าน มันก็จะช่วยคุณประหยัดค่าใช้จ่ายต่อเดือนลงไปได้ค่อนข้างเยอะมาก เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนว่าการใช้งานร่วมกันแบบนี้จะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้อย่างไร เดี๋ยวผมจะลองคำนวณคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับ ในที่นี้ผมจะขอเลือกใช้เป็นโปรเน็ตคงกระพันของ True กับ dtac ในการคำนวณแล้วกันนะครับ เพราะว่า สอง ตัวนี้มันจะถูกกว่า เพราะฉะนั้นตัวแปรหลักในที่นี้ก็จะมีอยู่ สอง ตัวก็คือเน็ตบ้านเดือนละ ห้าร้อยสามสิบห้า บาท กับแพ็คเน็ตคงกระพันอีกปีละ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ตัวเน็ตบ้านเนี่ยพอคุณเอามาคูณ สิบสอง มันจะตกอยู่ที่ปีละ หกพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท พอไปรวมกับโปรเน็ตคงกระพันมันจะตกอยู่ที่ปีละ แปดพันเจ็ดร้อยสิบ บาท ในขณะที่ถ้าคุณใช้ซิมเน็ตไม่อั้น ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส อย่างเดียว มันจะอยู่ที่เดือนละ ห้าร้อยแปด บาท พอคูณ สิบสอง มาก็เท่ากับว่าเราจะจ่ายอยู่ที่ปีละ หกพันเก้าสิบหก บาท มันจะถูกกว่าแบบใช้งานร่วมกันไปปีละ สองพันหกร้อยสิบสี่ บาท เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่คนเดียว การใช้ซิมเน็ตไม่อั้นอย่างเดียว มันก็จะคุ้มกว่าถูกกว่าค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าบ้านของคุณมีคนอยู่อาศัยร่วมกันเกิน สอง คนขึ้นไป เอาแค่ สอง คนก็ได้ อ้างอิงจากการคำนวณตะกี้นี้นะครับ เน็ตบ้าน หกพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท บวกกับโปรเน็ตคงกระพัน สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สองซิมก็ตกอยู่ที่ปีละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่ถ้าคุณเลือกใช้ซิมเน็ตแบบไม่อั้นไม่สปีดแทน มันจะตกอยู่ที่ปีละ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาท มันก็จะกลายเป็นว่าการใช้เน็ตบ้านร่วมกับซิมเน็ตแบบรายปีมันจะถูกกว่าปีละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาท นี่แค่ สอง เครื่องนะครับ ถ้ามี สาม เครื่องหรือ สี่ เครื่องขึ้นไปเนี่ย ส่วนต่างมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกครับ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลย ถ้าคุณใช้งานแค่เครื่องเดียวคนเดียว ซิมเน็ตแบบไม่อั้นคุ้มกว่าแน่นอน แต่ถ้ามีหลายอุปกรณ์หรือใช้ร่วมกันหลายคนในบ้าน เน็ตบ้านบวกกับซิมรายปี มันก็จะกลายเป็นทางเลือกที่คุ้มกว่าและก็ยืดหยุ่นกว่าค่อนข้างเยอะครับ โอเค ก็หวังว่าตัวเลขและก็เหตุผลทั้งหมดที่ผมยกมาอธิบายให้ฟังเนี่ยจะช่วยให้คุณตัดสินใจเลือกใช้โปรเน็ตที่เหมาะสมกับการใช้งานคุณเองได้นะครับ ยังไงถ้าดูแล้วคิดว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์หรือส่งข้อความเข้ามาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปนี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ